ที่เด็ดของพระสมเด็จวัดราชนัดดาอยู่ตรงที่มีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีและหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามร่วมในพิธีปลุกเสกหมู่นะครับ แต่การสร้างพระสมเด็จวัดราชนัดดาเนี่ยมีการสร้างมาอย่างต่อเนื่องในหลายปีตั้งแต่ปี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า กระทั่งจนถึงปี หนึ่งหก สำหรับพระสมเด็จสี่พิมพ์ในรูปเนี่ยผมได้รู้ชื่อพิมพ์ที่แน่นอนสาเหตุเพราะว่าไปเจอลายมือคนที่เช่ามาจากวัดเนี่ยเขียนสลักหลังไว้ทุกองค์เลยครับเริ่มจากองค์แรกมีชื่อว่าพิมพ์ทรงสังคตินะครับมีจุดสังเกตก็คือว่าที่องค์พระเนี่ยจะมีสังคติพาดผ่าน ซึ่งเป็นพิมพ์เดียวที่มีสังคติพาดผ่านนะครับมาถึงพิมพ์ที่สองเรียกว่าพิมพ์ฐานคู่ถ้าสังเกตดูฐานพระสามชั้น แต่ละชั้นเนี่ยจะจับคู่กันหมดเลย เป็นที่มาของพิมพ์ทรงฐานคู่ถัดมาจะเป็นทรงพิมพ์ใหญ่ พิมพ์นี้องค์พระจะล่ำสันใหญ่กว่าทุกพิมพ์ครับผมส่วนพิมพ์สุดท้ายมีชื่อว่าพิมพ์ฐานแซมสาเหตุเพราะว่าแต่ละฐานแต่ละชั้นเนี่ยจะมีแซมฐานเข้าไปด้วยพระสมเด็จวัดราชนัดดาที่ทุกท่านเห็นเนี่ยสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองคราวนี้ผมจะให้ดูลายมือที่เขียนนะครับ ลายมือที่เขียนเนี่ยให้สังเกตคำว่าทรงแหม่เขียนได้เป็นฟอนต์เดียวกันก๊อปปี้เดียวกันหมดเลยงองูของแต่ละตัวเนี่ยสังเกตว่าจะมีหางเกินหัวทุกตัวเลยครับก็พอจะเชื่อได้ว่าคนที่เขียนเนี่ยเป็นลายมือเดียวกันหมดถึงแม้ว่าความคมของดินสอเนี่ยความแหลมความทู่เนี่ยจะไม่เหมือนกัน ในแต่ละครั้งที่เขียนเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้พระมาในทีเดียวคราวนี้ผมขอยกตัวอย่าง พระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมของวัดราชนัดดาปีพศอื่นที่ไม่ใช่ปีพศหนึ่งสองนะครับเปรียบเทียบให้ดู องค์ซ้ายเนี่ยเป็นปีหนึ่งสองแต่องค์ขวาเนี่ยผมก็ระบุปีไม่ได้ จุดแตกต่างของทั้งสององค์ให้สังเกตที่หูพระนะครับ องค์ซ้ายมือปีหนึ่งสองเนี่ยหูจะเป็นรูปสระอา ส่วนองค์ขวามือเนี่ยหูก็จะคล้ายๆเป็นรูปจันเสี้ยวแล้วทางด้านองค์ขวาก็จะมีความสัมพันธ์ กับพระวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีด้วยแต่ว่ากลัวว่าถ้าเอาข้อมูลมาใส่เดี๋ยวมันจะเยอะไปคราวนี้ผมจะให้ดู พระปีหนึ่งสองที่ใบหูของทุกพิมพ์นะครับเริ่มจากพิมพ์ฐานแซมแบบเดียวๆก่อนครับ ดูที่ใบหูท่านนะครับส่วนทรงพิมพ์ใหญ่เนี่ยไม่มีใบหูคราวนี้มาถึงพิมพ์ฐานคู่บ้างใบหูก็เป็นสระอากลับข้างเหมือนกันสุดท้ายมาถึงพิมพ์สังคตินะครับอย่างน้อยที่สุดผมก็ดีใจที่ได้เจอข้อมูลตรงนี้นะครับขอบคุณภาพเครดิตจากอินเทอร์เน็ตด้วย คิดว่าเรามาถูกทางแล้วหากว่ามีข้อมูลอะไรใหม่ของสมเด็จวัดราชนัดดาที่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีและหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามร่วมปลุกเสกผมก็จะเอามาทำคลิปให้ทุกท่านใหม่วันนี้ขอกราบลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ